100 sub
วู้ สวัสดีนะครับผมนี่จากช่องเพชรย้อม12 ปีนะครับ
ผมเพชรย้อม 12ปีนะครับ
วันนี้เราจะมาทำคลิปห้ามขำกันนะครับแป๊บนึงกล้องมืดจัดปรับก่อนปรับก่อนโอเคเรามาแล้วไอ้นี่ก็สว่างเกิน
ประมาณนี้
มาปรับที่อะไรในคลิปวะเนี่ย ช่างมันนะครับ
ก็โอเคครับวันนี้ผมจะมาคลิปดูคลิปห้ามขำนะครับ
เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คลิปที่ผมดูไว้นะครับแล้วผมก็จะตัดต่อมาใส่ครับ
ไป
ใครขำโดนดีดมาก่อนครับกี่ทีดี
สอง
หนึ่งสอง
นี่ก็คือการเล่นเกมแบบเรียลลิตี้อัดชืด
ยิ้มได้ปะ
ไปขวา
ยิ้มไม่ได้ครับยิ้มเดี๋ยวกูถอดแมส
เลี้ยวซ้ายแล้วยองเก็บของ อัดเจ้า จะอ้าว ที่นี่มันเงียบไปหมดเลยใช่ไหมพวก
อะไรเป็นย้อม
เราไปกันดีกว่าเนาะ หวัดดี
หัวหลุด ไม่ใช่หัวหลุด
ห้ามยิ้มเลยใช่ไหม
มันมีไม่มีในบท
อย่าขำหมดไม่ได้นะเว้ย
เอาไม่นะ
คลิปอะไรวะเนี่ย
ช่วยกูด้วยไม่นะเขาโอ้ my gosh แฮร์รี่นายโอเคหรือเปล่า
หาย
บอกมาที่หนูต้องการอะไรของหนูอะมันอยู่ไหนอะ
เวทมนต์
ที่ไหนสักแห่ง เอเดน จับเจ้าหัวเนี่ย อะไรอะ แต่ใช้มือดึงมันขึ้นสิ
แว่นหาย
เธอต้องการอะไรเธอหาอะไรอยู่เนี่ยแว่นของหนูอะมันอยู่ไหนอะ หนูไม่รู้อะ
แว่นหาย
เธอไม่รู้หรอกว่าแว่นอยู่ไหนอะ
กูขำเด็กไอ้แว่นหาย
ที่สวมที่หัวหนูมาอะไร โอ้
แล้วก็จะเจอ ไอ้อันนี้นี่ไม่ขำตกใจ
จับตาดูนี่ให้ดีนะครับโอเคแค่
ปุ๊บ
มึงอายไหมเนี่ย
พี่ดูยัง
ยัง
จะเหลืออะไรอ่ะและนี่ก็คือฟรีรันนิ่ง
เป็นกูอายนะเมื่อกี้เนี่ย
แล้วก็เจ็บตัวแบบฟรีๆ เวนจริง
สเก็ตเรียบร้อยไอ้สเก็ตบอร์ดหัก
เนี่ย โอ้ไข่กู
โดนไข่ไอ้เหี้ย
ได้ข่าวว่าหนูอยากบินได้ นี่ ไม่ติดกำแพงนี่บินไปแล้วลูกกู
มึงจะไม่ขำนะ
จีบหน้าแม่ง กูไม่เอา ผ่านแล้ว
เออ
มาถ่ายรูปกันยิ้มด้วย
ต่อไปเราจะถ่ายคลิปห้ามสะดุ้งนะครับใคร
มึงถ่ายวิดีโอไอ้ควาย
ดูก็ติดตาม EP 2 นะครับ
เขาอยู่นั่นเขาผ่านมาแล้ว
EP ต่อไป
เขากำลังจะกระโดดข้าม skill เขาทำได้นะ
เออ
อ๋อเขาไม่ผ่านเขาต้องเจ็บแน่เลยเขาต้องเจ็บแน่เลยอ่ะ นี่ก็คือ
เจ็บจริงอันนี้
free running รอบสองอ๋อจะเอ้ย มึงทำอะไร ผมเปล่ามึงก็โดนแม่ด่าฟรีๆ
ถีบบ้านพัง
เอ้า ทำแบบนี้ใช่ไหมใช่ โอ้ไม่ หมดกันกีตาร์
จะตัดตอนที่ผมลงมือจับ
ฮะ
ไงคะแม่นี่คืออะไรหนูคิดว่ามันเป็นของเล่นแล้วหนูรู้ไหมว่ามัน
<laughs> ช่างแม่งเลยตัดลงไปเลย
มันตลก
คืออะไรถุงมือค่ะถุงมือ มันเหนียวมากเลยค่ะเหนียวเหรอใช่ค่ะ
ถุงมือฮะ
เหนียวมากเลยคืออะไรนะอีกทีถุงมือ มันคือถุงมือที่เหนียวมากเลยค่ะ
ถุงมืออนามัย
ถ้าไม่เชื่อแม่ลองเล่นดูสิคะนั่นมันถุงยางลูก
มีเชี่ยแล้วก็กลัวเงาตัวเอง
เฮ้ยโจ้
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอตัดจบไปแล้วครับมันจบไปแล้ว
ครับ
ก็สวัสดีครับ
ปุ๊บ